ilovetoday วันนี้ดีที่สุดนะครับ วันนี้มาพบกับอีก Cognitive Function หนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คือ ENFP มาดูกันซิว่าอะไรที่ทำให้เขามีความเป็นนักรณรงค์ได้ขนาดนี้ คือ ENFP เนี่ยจะมีความกระตือรือร้น เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ในเชิงนามธรรม สามารถปรุงแต่งสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ ความหมาย แรงบันดาลใจอะไรพวกนี้เขาจะปรุงแต่งพวกนี้ได้ดี มีความกระตือรือร้นจากข้างใน มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มองโลกในมุมใหม่ๆ มีความเป็นธรรมชาติ เต็มไปด้วยความมั่นใจและมีแรงบันดาลใจส่งต่อให้คนอื่นเสมอ แต่ ENFP เนี่ยกับ INFP จะมีสมองส่วนที่ได้ยินความรู้สึกในเชิงลึก เป็นสมองของทางหูขวาเนี่ยทำให้เขาอะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นในเชิงลึกได้ดี คือสมองแบบ ENFP เนี่ยก็จะมีความวิ่งวิ่งกระตือรือร้นแบบคริสต์มาสทรีทำให้มีความสร้างสรรค์ แต่ว่าจะสมองแตกต่างกับ ESFP คือมีความเป็นเทนนิสฮอฟที่มันมีความแตกต่างกัน ก็มีฟังก์ชัน FI ที่ต่างกับ SFP ด้วย ดังนั้น 2 คนนี้แม้ว่าจะเป็น FI เหมือนกัน ฝั่งบ้านสีเขียวเนี่ยที่มี FI เหมือนกัน แต่ความลึกของอารมณ์ความรู้สึกก็จะต่างกับบ้านสีเหลืองที่เป็น SFP ด้วยเพราะเนื้อสมองไม่เหมือนกัน ดังนั้นความคิดสร้างสรรค์แบบ ENFP เนี่ยก็จะมีความเป็นนามธรรมสูงกว่า ESFP ที่เขามีความเป็นรูปธรรมมากกว่า มีความแบบสิ่งเร้าจับต้องได้มากกว่า เดี๋ยวเรื่องของ part ของสมองเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันซิว่า functional stack ของ ENFP มีอะไรกันบ้าง ก็คือไล่ตั้งแต่ตัวถนัดเลยครับ dominant function คือ NE FI TE SI dominant function ที่เป็น NE นะครับ คือตัวถนัดของเขา เขาจะเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ในเชิงนามธรรม มองถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆ และมีแนวโน้มที่จะผลักดันมุมมองในเชิงบวก สร้างแรงบันดาลใจความหวังกำลังใจให้กับผู้คนได้ ดังนั้น ENFP เนี่ยเขาจะมีธรรมชาติของการคิดนอกกรอบคือ lateral thinking คิดเป็น creative thinking ในการสร้างสรรค์มุมมองใหม่ๆ ที่มันไม่เคยมีกรอบมาก่อน ดังนั้นเหมือนคลิปที่ผมทำความแตกต่างระหว่าง J กับ P นะครับ J และ P เนี่ยไม่ใช่เรื่องของการที่เราจะจัดบ้านอย่างเดียว หรือการเป็นระเบียบเรียบร้อยวางของอะไร แต่มันเป็นเรื่องของวิธีการคิดในสมองที่ไม่เหมือนกัน J เนี่ยจะมีความคิดเป็นระบบคือ systematic thinking เป็นขั้นๆ เป็นชั้นๆ ชอบอะไรที่มันเหมือนเหมือนกันเรียงๆกัน แต่ P เนี่ยชอบวิธีคิดแบบ lateral thinking คือนอกกรอบ ลื่นไหลไปเรื่อยๆ พลิกหน้าพลิกหลังไปได้ มุมมองใหม่ๆอย่างเงี้ยเป็นต้น ดังนั้นเมื่อคลื่นสมองและเนื้อสมองของเขาเนี่ยมีความสองอย่างนี้ไม่เหมือนกัน เขาเลยปฏิบัติมีพฤติกรรมความชอบที่ไม่เหมือนกัน คือ ENFP เนี่ยแม้ว่าบางส่วนเนี่ยจะคล้ายกับ ENFJ นะ แต่ด้วยภาพรวมของสมองแล้วเนี่ยและความเป็น cognitive function เนี่ยเขาไม่เหมือนกันเลย ระบบวิธีคิดในสมอง ฟังก์ชัน FE FI ฟังก์ชัน NE NI ก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดเราเห็นคนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ไม่แน่ว่าจะมีความเป็น J คือเราจะไม่มองในมุมที่เป็น stereotype แต่เราจะมองไปถึง cognition คือว่าวิธีคิดของพวกเขาเป็นยังไง ดังนั้นธรรมชาติของ NE เมื่อมีตัว P ตัวหลัง เขาเลยมีความลื่นไหล lateral thinking ไม่ชอบอะไรที่มันซ้ำๆเหมือนเดิม เป็นบล็อกบล็อกเป็นเท่าๆกัน สมองแบบ Christmas tree เนี่ยมันจะมีความเบื่อง่าย แต่ว่าอาจจะเบื่อง่ายน้อยกว่า tennis hop คือ SE หน่อยหนึ่ง แต่สมองแบบ Christmas tree เนี่ยถือว่าเขาจะมีความคิดวิ่งอยู่ทั่วเต็มไปหมดเลยคิดคิดคิดสมองแต่ละส่วนเขาจะพยายามทำงานกระตุ้นให้เกิดความคิด ความน่าสนใจ ความแปลกใหม่ สิ่งที่มันไม่เหมือนเดิม ดังนั้นพฤติกรรมที่เราเห็นถ้าเกิดแบบบางคนก็ชอบแบบอะไรที่บ้านไม่ต้องเป็นระเบียบมากนัก หรือห้องที่มันแบบมีความแบบอิสระเสรี หรืออะไรที่เป็น free form งานศิลปะดนตรีอะไรที่ไม่มี structure มากมาย ไม่มีโครงสร้างที่มันเป็นบล็อกบล็อกบล็อกอะไรพวกนี้เขาอาจจะชอบอะไรที่มันแบบ feel free มากกว่า มันจะทำให้สมองเขาอะไม่ถูกจำกัดความคิดสร้างสรรค์ลื่นไหลมากขึ้น นี่คือเนื้อสมองที่มันทำให้เขาอะมีความ ENFP กับ ENFJ หรือ type อื่นๆ ที่มีความ P กับความ J เนี่ยแตกต่างกัน ดังนั้น ENFP เนี่ยที่ healthy แล้วเนี่ยเขาจะมีความเปิดกว้างต่อการถูกทดสอบ การทดลองการประยุกต์ทำเรื่องใหม่ๆทำเรื่องผิดๆลื่นไหลนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ พวกนี้เขาจะชอบมันจะทำให้แบบบำรุงบริหารสมองของพวกเขา มันเกิดความสนุกเกิดความเร้า ไม่น่าเบื่อ รวมไปถึง ENFP ที่มีความ mature ก็คือเติบโต มีความเป็นผู้ใหญ่จากภายในมากขึ้น เขาจะมีวิธีคิดในเชิงบวก ในการที่จะ drive เพื่อจะคิดแบบนอกกรอบ ไม่กลัวผิดใช้ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่อาจจะไป connect กับผู้คนเชื่อมทำให้เกิดการระดมความคิดเห็น เพื่อให้เกิดการผลักดันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ NE เราพูดถึงเรื่องของการรับรู้ข้อมูลที่เป็น N นามธรรม intuition เป็นหลัก NE เลยมีการระดมสมองก็จริง แต่ว่ามันเป็นเพื่อการรับรู้ absorb เรื่องของข้อมูลที่จะไปปรุงใหม่เป็นต้น ดังนั้น ENFP ถึงมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า abductive คือการที่ปรุงแต่งสร้างสรรค์เกิดไอเดียใหม่ๆ ที่มันอาจจะไม่อิงกับสมมุติฐานเดิมมากนะก็ได้ เหมือนที่จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ หมายถึงว่ามีความรู้มีพื้นฐาน แต่ไม่ได้ยึดติดกับพื้นฐานมากจนทำให้แบบสร้างสรรค์นอกกรอบไม่ได้ ดังนั้นมันเป็นจุดที่น่าสนใจมาก ระหว่างการที่เอาข้อมูลความรู้มาใช้ได้มากแค่ไหน ถ้าติดกับความรู้เดิมมาก มันก็จะเป็นกรอบ แล้วมันก็ไม่กล้าที่จะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ แต่ถ้าเกิดผ่อนคลายความคิดในเรื่องขององค์ความรู้ ลงไปบ้าง กล้าผิดบ้าง แหกขนบธรรมเนียม แหกตำราบ้าง แตกต่างจากครูบาอาจารย์ที่สอนมาบ้าง ก็จะเกิดความคิดใหม่ๆ ความสร้างสรรค์ใหม่ๆ นี่คือชุดวิธีคิดแบบ abductive reasoning เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ deductive inductive และ abductive reasoning มันเป็นสมองที่เหมือนจะไม่เหมือนกัน แต่ก็เหมือนกันในบางส่วน และก็ไม่เหมือนกันในบางส่วน มันต่อยอดกันได้ แต่ ENFP ที่ immature ก็คือยังไม่เติบโตเท่าไหร่ ยังขาดวุฒิภาวะอยู่ ก็อาจจะติดกับการที่ไม่พอใจอะไรที่เป็นปัจจุบันเลยสักอย่าง แสวงหาสิ่งใหม่ๆ ไปเรื่อยไปเรื่อยหนักหน้าไปเรื่อย อาจจะมองหาสิ่งที่ขาดจนพลาดความสุขในปัจจุบัน บางครั้งถึงกับมองข้ามความสำคัญสิ่งที่เรามีอยู่ในทุกวันนี้ไป เพราะว่าบางครั้งมันแสวงหาสิ่งใหม่มากเกิน และอาจจะมีผลกระทบอื่นๆตามมา เช่น ความประมาทเลินเล่อหรือการปฏิเสธความจริงเป็นต้น ต่อมานะครับ auxiliary function เป็น FI FI คือการถามใจ ถามใจคือการที่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองในส่วนลึก มี core value คุณค่าความหมายหลักๆ ที่ตัวเองต้องการ มีความเป็นตัวของตัวเองที่อยู่ข้างใน นั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นความรู้สึกข้างในของเรา สิ่งที่เราต้องการ และถ้าเกิดภาวะที่ FI เนี่ยใจสบายแล้วเนี่ย เวลาเขาได้ฟัง FI เหมือนเขาจะได้ยินความรู้สึกในส่วนลึกของกันและกัน เพราะ FI เนี่ยมันเป็น feeling ที่มันอยู่ข้างใน มันเป็นความลึก มันเป็นความละเอียดอ่อน มันเป็นความอ่อนโยน นั้นถ้าความละเอียดอ่อนอ่อนโยนแล้ว FI ก็เป็นหนึ่งในตองอูคนหนึ่ง ที่จะได้ยินเสียงที่มันละเอียดอ่อนอ่อนโยน เหมือนเราอะเป็นเขาไปนั่งอยู่ในใจเขา เพราะว่าเขามีสมองส่วนการรับรู้ความรู้สึกเนี่ยสูง FI เนี่ยมันทำให้เวลาเขาอะเจอเรื่องราวที่มัน sensitive มันจะสะเทือนใจเยอะ มันจะ sympathy ได้เยอะ เพราะว่ามันรับรู้ได้เยอะ มันแปลผลได้เยอะ มันก็เลยรู้สึกเยอะ เราถึงได้เห็นว่าทำไม FI ก็ถึงอ่อนโยน ดังนั้นเวลาเราเป็นผู้รับฟัง เราให้คำปรึกษาใคร พอเราเป็น FI เราใช้ FI ตรงนั้นเข้าไปร่วมด้วย เราจะได้ยินเสียงที่มันละเอียดอ่อนโยนจริง ๆ ดังนั้นการ brainstorm ถ้าเกิดเขาเข้าใจความรู้สึกของผู้คนแล้วบรรยากาศมันไม่รุนแรงเกินไปมันเป็นบรรยากาศแห่งการระดมสมองเอื้อต่อการหรือมีแรงบันดาลใจต่อการ cheer up กัน มันจะทำให้เขาใจใส และก็ได้ยินเสียงของความต้องการของแต่ละคน รวมทั้งเสียงความต้องการของตัวเองได้มากขึ้น เขาก็จะ balance FI และ FE ได้มากขึ้นด้วย ในทางตรงกันข้าม ถ้าไปติดเรื่องของ shadow function คือยังใช้ FI ไม่สมบูรณ์นะ แล้วรีบไปใช้ FE คือพยายามจะอุทิศตัวไปทดแทนให้คนอื่น ไปทุ่มพลังให้คนอื่นมากเกินไป บอกเลยว่าเจ๊ง เจ๊งคือมันจะเจ็บอยู่ข้างในแล้วมันก็รู้สึกว่ามันรู้สึกผิด การที่เราอยากจะเป็นคนที่ดี อยากจะช่วยคนอื่นเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเกิดเรามีฟังก์ชัน FI อยู่ข้างในเราจะต้องฮิวใจเราก่อน เราจะต้องทำที่มันไม่เกินไป อยู่ใน สถานการณ์สภาพแวดล้อมที่มันกำลังดีกับเรา อะไรที่ไม่ควรฝืนก็ไม่ต้องฝืน ฝืนไปมันไม่มีประโยชน์ มันกลับทำให้เราด้อยศักยภาพ FI นี่คือของดีเลยนะ ในการที่จะได้ยินเสียงความรู้สึก ถ้าเป็นนักจิตหรือเป็นใครเนี่ยก็จะแบบ เหมือนใจใสเหมือนเด็กจะดีมาก แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กเกินไปแล้วรู้สึกว่ามัน absorb ปัญหาทั้งหมดเข้ามาที่ตัว มันทำให้ FI นั้นนะแทนที่จะเป็นอาวุธที่ทรงพลังกลับกลายเป็นแบบอาวุธที่ทำร้ายตัวเอง ซึ่ง FI กับ FE ต้อง balance กันให้ดี เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเกี่ยวกับเรื่องของ shadow function ให้ฟัง ดังนั้น auxiliary function ที่เป็น FI ที่ healthy นั้นนะเขาจะมีความเคารพความรู้สึกของตัวเอง ยอมรับทุกความรู้สึกทั้งมุมบวกมุมลบ สิ่งนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะ มุมบวกใครๆก็ย่อมยอมรับอยู่แล้ว ใครๆก็ต้องรักมุมบวกของตัวเองแล้ว แต่เกิดในมุมลบแล้วเราเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะมีทั้งผิดและถูก คือการที่เราจะเอาฟังก์ชัน NE มาผสมกับ FI แปลว่าเราจะมองในมุมที่ว่าเราไม่กลัวผิด เราไม่กลัวเป็นคนที่แย่ล้มเหลว ติดลบความรู้สึกลบเสียใจร้องไห้ไม่เป็นไร นี่คือมนุษย์ การที่เรามี FP เป็นตัวท้ายเนี่ยมันทำให้เราควรจะเรียนรู้ในการที่จะไม่จำเป็นจะต้องมีกรอบความคิดอะไรที่แบบตัดสินผิดถูกมากนัก เพราะ FP เขาจะชอบความที่ลื่นไหลและ lateral thinking อย่างที่เราบอก และสุดท้ายเราต้องกลับมาที่เคารพตัวเองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยวิธีคิดมาใช้กับความรู้สึกตัวเราเองได้ด้วย คือเคารพทั้งสองมุมว่าเป็นธรรมชาติมนุษย์มีทั้งบวกลบปกติ ยิ่งเรายอมรับในมุมลบมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งฟื้นตัวเร็ว เหมือนพี่พงษ์ทำบทความคือขี้เกียจให้พอ เดี๋ยวมันขยันเอง เป้าหมายคืออย่างเงี้ยคือกลับมาฮิวใจตัวเองก่อน เพราะว่าจริง ๆ แล้ว FI มีมุมด้านดีด้าน drive ตัวเองได้เยอะ ดังนั้นเราต้องใช้มันให้มันถูกทางมันจะ work มากๆเลย FI จะต้องมีความฉลาดทางอารมณ์ คือใจดีกับตัวเองบ้าง เมตตากับตัวเองได้ รู้สึกรักโอบกอด ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น และไม่จำเป็นจะต้องไปเหมือนใคร สังคมโลกเขาอาจจะมีทั้ง TE TI FE FI และทุก type ทุกฟังก์ชันรวมกันอยู่ ทุกคนต่างมีข้อดีของเขา FI ก็มีข้อดีในแบบของเรา ดังนั้นถ้าเราเมตตากับตัวเองได้ฮิวใจตัวเองได้มันจะเป็นฐานที่สำคัญที่จะทำให้เสริม NE คือความคิดสร้างสรรค์ของเราได้ดี ใจเราต้องสบายก่อนเรื่องนี้สำคัญมาก FI นั้นจะมีความเห็นอกเห็นใจเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ถ้ายิ่งอยู่ในขอบเขตที่กำลังดีนะ ไม่ sympathy นะ อยู่ได้แค่ empathy คือเรามีสติ awareness มีความตระหนักรู้ว่าเฮ้ยประมาณนี้กำลังดี และยิ่งถ้าเกิดเรามีสติ เราไม่แบบรู้สึกร่วมมากเกินไป เราอะกลับยิ่งช่วยคนอื่นได้ง่ายขึ้นด้วย นั้นขอบเขตตรงนี้เราต้องเป็นคนกำหนด ถ้าเกิดอะไรที่มันมากเกินไป เราต้องหัดปฏิเสธ พี่เขียนบทความว่าอย่าไป yes เยอะ คืออย่าไปเป็น Mr. Say yes คือหัดปฏิเสธบ้าง เพื่อเราจะถนอมจิตใจเรา ถนอมพลังงานของเราไว้ ท้ายเรามีพลังงานเราจะช่วยผู้อื่นได้มากขึ้น เพราะ FI ก็อยากช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้ว แต่ต้องฮิวใจตัวเองให้ดีเสียก่อน ให้ขอบเขตมันกำลังดี และถ้าเกิด healthy FI นะ เขาจะให้กำลังใจได้อย่างตรงจุด มีการ cheer up มีการรับฟัง มีความใจเย็น มีการเรียนรู้ไปด้วยกัน มีการใช้การแก้ปัญหาด้านจิตใจ ไม่ฟูมฟายไปด้วย ไม่ร้องไห้ไปด้วย แต่ก็เข้าใจความรู้สึก แบบนี้นี่คือความสมดุล healthy FI นะ และถ้าเกิดเป็น immature FI ล่ะ คือคนที่ FI ที่ยังไม่เติบโตมากพอเนี่ยเขาจะมีลักษณะ คือมีความทุกข์ทรมานกับภาวะอารมณ์ที่ไม่มั่นคง มันจะเป็นฐานที่ทำให้ทุกอย่างมันพังไปเลย เหมือนการที่เรามีความคิดสร้างสรรค์เป็นหลัก แต่ถ้าเกิดใจเราไม่สบาย มีความทุกข์ทรมานกับความไม่มั่นคงทางอารมณ์ มันทำให้ทุกอย่างมันเป๋ไปหมด ความรู้สึกก็เป๋ วิธีคิดเราก็เป๋ไปด้วย ดังนั้นมันก็จะกลายเป็นกลับมา toxic กับตัวเองได้ หรือกระทั่งความรู้สึกลบที่มันท่วมท้นมากเกินไป อ่อนไหวมากเกินไป อ่อนโยนมากเกินไป มันทำให้บดบังความคิดดีๆ มุมมองใหม่ๆ ซึ่งพี่พรมทำแบบประเมินเกี่ยวกับคนที่มีภาวะอ่อนไหวง่ายตั้งแต่กำเนิดมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง หรือกระทั่งการขาดการยอมรับในตัวเอง ไม่รักตัวเอง ไม่ชอบในสิ่งที่ตัวเองเป็น อยากไปเป็นคนอื่น จนไปถึงไม่เมตตาตัวเอง การทำลายตัวเองทำตัวเองให้พังหรือ self sabotage สิ่งนี้ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีกับตัวเองนะ หรือการอีกฝั่งหนึ่งคือการเก็บกดอารมณ์มากเกินไป กลายเป็นแบบคนเจ้าอารมณ์อยู่ข้างใน หน้ายิ้มเลย แต่ข้างในเศร้าหมอง ข้างในเก็บโกรธไว้ มันเหมือนที่เขาเรียกว่า smile depression คือซึมเศร้าซ่อนเร้น อันเนี้ยน่ากลัว เราต้องพยายามบริหารจัดการอารมณ์ให้ดี หรือกลายเป็นคนที่พยายามจะดีขึ้นมากเกินไป เร็วเกินไป จนกลายเป็นคนที่มีมาตรฐานตึงเปรี้ย ฉันจะเอาแบบเนี้ย ใจฉันเนี่ยจะเอาแบบเนี้ย มันกลายเป็นคนที่มีความเอาแต่ใจตัว เห็นแก่ตัว เหมือนอีกฝั่งหนึ่งเคยทำให้คนอื่นมาก อ่อนโยนมาก คาดหวังกับคนอื่นด้วย อยากให้คนอื่นเป็นอย่างนั้น คนนั้นเป็นอย่างนี้ เพื่อตอบสนองความหิวใจของเรา แต่พอมันไม่ได้ตรงนั้น ชัตดาวน์เลย ปิดประตูปั้ง บางคนกลายเป็นสายฟาด เก็บกดมามาก ไม่ไหวแล้วเว้ย ระเบิดตูม อันนี้ไม่ดี หรือกระทั่งการหมกมุ่นอยู่กับตัวเอง จมกับความรู้สึกตัวเองดิ่งมากเกินไป จนไม่สามารถมองเห็นทางออกได้ อันนี้ถือว่าอันตราย ดังนั้นแม้ว่า FI เนี่ยจะเป็น auxiliary function ของ NE แต่เขาจะเสริมกันได้ คนที่สามารถใช้ฟังก์ชัน 2 ตัวนี้ 1 กับ 2 ได้อย่างฉลาด เขาจะค่อนข้างทำให้ตัวเองเจอจุดแข็งของตัวเองได้แหละ สามารถเจอทั้งจุดแข็งและจุดเสริมของตัวเองได้ ดังนั้นฟังก์ชันตัวที่ 3 คือ tertiary loop ของ ENFP คือ TE คือฟังก์ชันที่มีความถนัดน้อยลงไป รองลงไป และมันกลายเป็น defense mechanism ที่เราจะใช้เพื่อการปกป้องตัวเอง เราจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเป็น tertiary TE loop จะมีลักษณะเช่น จะเน้นความฉลาด เน้นความเก่งเข้ามาทดแทน แต่มันมีความขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ทางด้านลบ อารมณ์ในเชิงลบ แต่ด้วยความที่มันยังใช้ไม่ถนัด และมันยังมีความคับข้องใจอยู่ข้างใน มันก็เลยทำให้ TE นั้นน่ะ เป็น TE ที่เป็นพิษไม่สามารถเอามาพัฒนาได้ แต่ตรงข้ามนะ ถ้าบางคนเนี่ยสามารถพัฒนาฟังก์ชัน 1 2 และพร้อมและเรียนรู้หรือได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว อาจจะเจอโลกมามากทำให้สามารถพัฒนาตัวที่ 3 ได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน เป็นระบบเป็นระเบียบ เป็นจังหวะที่ดีกับตัวเอง ดังนั้นการที่จะพัฒนาฟังก์ชันตัวที่3เนี่ยสนับสนุน แต่ต้องทำเมื่อพร้อมทำเมื่อมีจังหวะที่มันดี มันถึงจะเป็นของดี แต่ถ้าเกิดมันรีบเกินไป หรือมี defense mechanism ที่เป็นกลไกการป้องกันตัวเอง มันก็จะกลายเป็นกำแพงที่ปิดกั้นเราอยู่ดี ต่อมาอาจจะมีอาการดื้อรั้น ปฏิเสธการช่วยเหลือ การให้คำแนะนำจากคนอื่น ปิดเลย คืออ่อนโยนมากๆ เจ็บช้ำอยู่ข้างใน ก็เลยต้อง TE คือฉันอยากจะแข็งแกร่งเร็วๆ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราโตก็โตแบบลูกโป่งอะโตแบบเปราะๆโตเร็ว แต่ว่าก็ไม่ได้แข็งแกร่งจากข้างใน นั้นต้องแก้ตรงนี้ให้ถูก หรือกระทั่งมีการแสดงอำนาจด้วยความหยาบคาย รุนแรง พยายามจะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงอย่างรวดเร็ว โน้มน้าวไม่ได้ก็บังคับแม่งก็เลย กลายเป็นว่า defense mechanism เป็น extrovert พยายามเอาพลังงานที่เป็นในเชิงลบก็ออกไปควบคุมคนอื่น แบบนี้ก็ไม่โอเค บางครั้งเมื่อความเจ็บแค้น ความเจ็บใจมันสะสมมากๆ มันก็เลยออกไปทางที่จะใช้อำนาจในการคุกคาม หรืออาจจะมีความแก้แค้นกับคนอื่น หรือการคิดลบ การมองในมุมที่แบบขาวดำ ดังนั้นก็เป็นการติดลูปของคนไทยนี้เหมือนกัน รวมไปถึงบางมุมที่อาจจะเป็นการขาดความเคารพภายในตัวเอง แบบนี้ก็เป็นภาพสะท้อนของความที่เราเจ็บอยู่ข้างใน จนพยายามจะบริหารจัดการทำยังไงก็ได้ให้มันโอเคอ่ะหรืออีกกรณีหนึ่งคือการที่มี FI มากๆ แล้วรู้สึกว่าเราด้อย เราอยากจะเป็นผู้นำ ก็ชดเชย เราพยายามเป็น TE อีกร่างหนึ่งที่เราไม่ถนัด ซึ่งจริงๆ เราฝึกฝนได้ ถ้าข้างในเราพร้อมแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถใช้ TE ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าตอนที่เรายังไม่พร้อม ถ้าเราใช้ TE ในตอนที่เราไม่พร้อม มันก็จะกลายเป็นวนลูป มันทำให้การนับถือตัวเองต่ำลง FI ที่มันเคยมีเนี่ย มันก็จะลดลง เราก็ใช้วิธีการที่บังคับแม่งเลย ควบคุมแม่งเลย ทำไงก็ได้เพื่อให้มันผ่านพ้นตรงนี้ไปให้ได้ เนี่ยมันก็กลายเป็นวนลูป tertiary loop แบบนี้ เพราะการที่เราใช้ตัว dominant function แต่เราไม่ได้ใช้ auxiliary function ให้ดี มันกลายว่าฮิวใจไม่ได้ เราก็เลยไปใช้ตัวที่ 3 คือ TE เป็น tertiary loop ทำให้เราวนลูป NE TE NE TE แบบเนี้ยก็เป็นภาวะสุขภาพจิตที่ไม่ดี ต่อมานะครับ ตัวที่ 4 คือ inferior SI glyph หรือที่เราเรียกว่าติด glyph นั่นเอง การติด glyph ตัวที่ 4 มันก็คือจะตรงกันข้ามกับตัวที่ 1 ตัวที่ 1 ก็คือ NE คือความคิดสร้างสรรค์ คิดนอกกรอบ คิดอะไรใหม่ๆ ไม่เป็นขั้นเป็นตอน มีความลื่นไหล พอเรามาติด glyph SI เนี่ยมันก็จะทำให้เราทำสิ่งที่มันตรงกันข้ามและมันเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดเช่นบางครั้งก็เต็มไปด้วยจุกจิกเกี่ยวกับรายละเอียดเพราะ NE อาจจะมีธรรมชาติของการที่คิดเร็วทำเร็วสร้างสรรค์ไม่กลัวผิดไปหน้าแต่พอใช้มันแล้วเกิดข้อผิดพลาดหรือพัฒนามันได้ไม่ดีมันก็อาจจะพยายามมาหมกมุ่นอยู่กับรายละเอียดเพื่อจะรอบคอบขึ้นเพื่อจะไม่ให้ผิดพลาดแต่บังเอิญตัวเองไม่ถนัดไงแล้วก็ไม่ได้พัฒนามันอย่างมีประสิทธิภาพมันก็เลยมาตกไปติดกริปทำให้เราเกิด stress ทำให้เราเครียดทำให้เราทุกข์เพราะว่าสุดท้ายเราใช้ฟังก์ชันที่เราไม่ถนัดแต่ grip นี่ก็เหมือนกันถ้าเราสามารถพัฒนามันได้เป็นขั้นเป็นตอนนะ grip เนี่ยก็จะช่วยเสริม dominant function ได้อย่างดีด้วยอย่างที่พงจะทำคลิปเสริมให้นะ SI grip เนี่ยมันอาจจะบอกถึงการที่เราหมกมุ่นอยู่กับปัญหาที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้เราไปยึดติดเหมือนเราเอาหัวชนฝาเนี่ยจะพังประตูเข้าไปฝาไม่แตกแล้วหัวเราแตกก่อนเราก็ยังหมกมุ่นอยู่กับวิธีการเดิมๆเราไม่สามารถที่จะใช้ข้อเด่นของเราคือ NE แต่เรากลับหนีมาใช้ SI ที่เราไม่ถนัดและก็ใช้ไม่ถูกที่ถูกเวลาด้วยมันก็กลายเป็น SI ที่เป็นคลิป SI ที่เป็นพิษแบบนี้เองรวมทั้งการครุ่นคิดเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตหมกมุ่นถึงความผิดพลาดดึงภาพเดิมๆประสบการณ์เดิมๆเข้ามาเพื่อจะมาตอกย้ำตัวเองมันก็กลายเป็นว่ากลัวว่ามันจะเกิดซ้ำมันก็เลยกลัวผิดพอกลัวผิดมันก็ลนพอลนมันก็ทำผิดซ้ำอีกพอทำผิดซ้ำก็กลัวผิดอีกมันก็กลายมาแผลที่มันกัดข้างในเพราะว่าธรรมชาติของ NE เนี่ยเขาต้องการความคิดนอกกรอบไม่กลัวผิดเรียนรู้ได้ถ้ามันมีพื้นที่หรือเขาสร้างพื้นที่แบบนี้ได้เนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยสบายตัวใช้งานฟังก์ชันหลักของตัวเองได้เต็มที่บางครั้งมันมีการที่จมอยู่กับความสิ้นหวังความคิดเดิมๆลบๆซ้ำๆย้ำๆหรือหมกมุ่นอยู่กับปัญหาที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้มันเหมือนพยายามคิดแล้วคิดอีกในรูปแบบเดิมๆเราไม่ได้มองภาพกว้างคือถอยออกมาดูเห็นว่าอะไรเป็นสาเหตุของมันนี่คือภาพกว้างบางครั้งเราจมจ่อมดูกับรายละเอียดเล็กๆมันก็มองเห็นไม่รอบแบบนี้เป็นต้นมันกลายไปถึงทำให้ระบบความคิดจิตใจมันสั่นสะเทือนไปหมดไปถึงความสิ้นหวังมองโลกแคบลงอาจจะไปถึงการแปลกแยกแยกตัวปิดหูปิดตาตัวเองไม่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้เช่นบางคนเป็นนักธุรกิจที่ชอบในการสร้าง branding แต่สร้าง branding นั้นน่ะมันอาจจะใช้เวลานานมันอาจจะยังมองไม่เห็นผลลัพธ์ในวันนี้แต่ถ้าเกิดมัน FI ไม่ได้เติมใจให้ตัวเองมันท้อไปก่อนมันไปดูคนอื่นมากแล้วมันก็อยากจะเห็นผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้เร็วเกินไปไม่ตามกระบวนการที่มันควรจะเป็นแทนที่จะเป็น branding ไม่เอา branding และเอายอดขายมาตัดราคาลดราคามันก็กลายเป็นเป๋ไปหมดคราวนี้ระบบมันรวนไปหมดเพราะว่าความที่เราแบบจมจ่อมอยู่กับรายละเอียดที่มันแบบแคบเกินไปไม่ได้มองภาพกว้างจริงๆว่าดูกราฟสิดูภาพรวมของธุรกิจนี่สิว่า long term แล้วเนี่ยกราฟจริงๆแล้วมันวิ่งไปในทิศทางไหนแบบนี้เป็นต้นดังนั้นถ้าเราติด SI grip อยู่เราต้องพยายามถอยกลับมาดูว่าเราควรจะต้องทำไงกันแน่ที่มันเป็นภาพรวมและมันเป็นทางถนัดของเรา ดังนั้นการติดลูปติดกริปเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นเรื่องแย่เสมอไปนะ แต่ทริคมันอยู่ที่เราอะสามารถเรียนรู้พัฒนา develop และปรับใช้มันได้อย่างเหมาะสมเพียงใด เพราะอย่าลืมว่าทุกคนมีทุก type ทุกฟังก์ชันอยู่ในตัว เราถึงได้มีแต่ละ type แต่ละฟังก์ชันที่แตกต่างกัน จริง ๆ แล้วมนุษย์มีความเป็นสมการที่แตกต่างหลากหลายกัน ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะมาปรับใช้กับตัวเองและคนอื่นได้อย่างไร เอาละครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ ENFP หวังว่าคงจะบันดาลใจทุกคนให้แบบได้เรียนรู้และก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ วันไหนก็ไม่ดี เพราะวันนี้ดีที่สุดในการรู้จักและพัฒนาตัวเอง วันนี้ลาไปก่อนแล้ว ilovetoday วันนี้ดีที่สุดครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย